เราทุกคนเคยได้ยินคำว่าดวงเปิดใช่ไหมครับ และวันนี้อาจารย์จะมาเล่าเรื่องดวงเปิดให้เราทุกคนได้ฟัง ก่อนอื่นให้เราทุกคนดูผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้ก่อนนะ ผู้หญิงชื่อกรณ์ผู้ชายชื่อน้องสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน เรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาจารย์เปิดห้องเรียนจักรพรรดินะครับ ห้องเรียนนี้จะเป็นห้องเรียนที่ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์จะมาเรียนรู้ในทุกๆด้านของชีวิต ซึ่งในการเปิดห้องเรียนในวันนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องมีการสื่อสารกับเทวดาประจำตัว สื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรเป็นการเปิดดวงให้กับลูกศิษย์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการเรียนในห้องเรียนตอนเช้าอาจารย์จำเป็นต้องไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเทวดาฟ้าดินทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ตอนที่อาจารย์เดินผ่านล็อบบี้ไปเนี่ยนะครับมีผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้นั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วทันทีที่เห็นหน้าอาจารย์ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้วิ่งเข้ามาหาอาจารย์แล้วร้องไห้น้ำน้ำตาไหลนะครับอาจารย์ก็เลยยื่นมือไปแล้วก็สัมผัสที่มือเขาพอสัมผัสกันปั๊บเนี่ยน้ำตาเขาไหลหนักมากกว่าเดิมทำไมถึงเป็นแบบนั้นสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเป็นเพราะว่าอย่างนี้ คุณกรณ์กับคุณน้องเนี่ยเป็นคนร้อยเอ็ดเหมือนกันกับอาจารย์แล้วเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับไข่ขายไข่ไก่ทำฟาร์มไข่มาโดยตลอด ที่ผ่านมาเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยนะครับดวงเขาแย่มากหนักมาก ค้าขายไม่ดีคนเคยค้าขายด้วยอยู่ดีๆก็ตีตัวออกห่าง
จริงๆผมก็มีความเชื่อเรื่องนี้เลยนะ ค่อนข้างจะไม่เชื่อเลยฮะ แล้วมีโอกาสที่แฟนเนี่ยก็มีโอกาสได้ดูเพจอาจารย์ ก็ได้ติดตามมาเรื่อยๆ ก็เลยลองเข้าเปิดใจดู ก็ดีขึ้นนะครับ ก็ยอมรับว่าดีขึ้น แล้วก็มีการปรับผังดวง แล้วก็ ทางแฟนก็ได้ เบอร์จักรพรรดิได้เบอร์ไปปุ๊บลูกค้าก็โทรมา ลูกค้าที่เคยไม่ซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เริ่มกลับมาสั่งสินค้า
อาจารย์เล่าย้ำอีกครั้งให้ฟัง เขาทำธุรกิจไม่ดีค้าขายไม่ดี เงินทุนทั้งหมดที่มีเนี่ยเอาไปลงเสร็จเรียบร้อยขาดทุนทั้งหมดจนที่บ้านเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือเลยนะครับแล้วเหลือเงินในบ้านเนี่ย ก้อนเล็กๆหนึ่งก้อนนะครับซึ่งเป็นก้อนสุดท้ายของบ้านแล้ว แล้วอยู่ดีๆเนี่ยนะครับคุณกรณ์ที่เป็นภรรยาเนี่ยมาติดตามอาจารย์แล้วเกิดความศรัทธาคุณกรณ์เขาไปได้ยินว่ามีการปรับฐานดวงมีเบอร์จักรพรรดินะครับเขาก็เลยไปคุยกับคุณน้องที่เป็นสามีว่า ขอทำได้ไหม ขอทำปรับฐานดวงขอทำขอการขอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์จักรพรรดิได้ไหม คุณน้องที่เป็นผู้ชายเนี่ยปกติแล้วเขาไม่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเขาไม่เคยเชื่อและที่ผ่านมาเนี่ยคุณกรณ์เขามูมาโดยตลอดแล้วไม่เกิดผลเนี่ยเขายิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่
โดยส่วนตัวนั้นหนูเป็นคนมูมูมาก มูทุกที่ใครว่าดีหนูไปหมดไปหมดแล้วแฟนหนูห้ามตลอดเลยว่า ทำไมแม่ถึงงมงายมากขนาดนั้นทำไมแม่ถึงเชื่อเรื่องแบบนี้ หนูก็เลยว่าป๊า ขอครั้งสุดท้ายถ้ามันจะล้มละลายก็มันล้มละลายที่หนูคนเดียว ทีนี้ก็เลยว่าตามใจแม่นะแม่คุณตัดสินใจเองเหมือนคนบ้าเวลาดูดูไลฟ์อาจารย์ดูดูนั่นอาจารย์อาจารย์อาจารย์มองเห็นหนูไหม อาจารย์ มองเห็นหนูไหม หนูตั้งใจอยากให้หนูอยากอยากเจออาจารย์บางครั้งแฟนหนูว่าแม่จะบ้ามากไปแล้วนะ หนูก็เลยว่า บ้าก็บ้าแหละแต่หนูอยาก อยากเปลี่ยน
วันนี้ได้เบอร์อาจารย์ไป หนึ่งเดือนครับได้กลับมา ได้ทำได้สิบล้าน
คนคนหนึ่งที่ไม่เหลืออะไรแล้วอยู่ดีๆเขาได้ดีลทางธุรกิจนะครับทั้งในและต่างประเทศมาอย่างอัศจรรย์มาก ได้เงินมาในกระเป๋าทันทีสิบล้านบาท สิบล้านบาทเลยนะครับสิบล้านบาทเสร็จเรียบร้อยนะครับโอกาสหลั่งไหลเข้ามานอกเหนือจากนั้นแล้วคนที่เคยเป็นศัตรูกับเขาทางธุรกิจที่เคยรู้สึกไม่ชอบเขาและขัดขวางเขามาโดยตลอดอยู่ดีๆกลายมาเป็น partner มาทำธุรกิจร่วมกันและทำให้ยอดขายนั้นดีขึ้นกว่าเดิมนี่เขาเรียกว่าคนดวงเปิด ดวงเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกอย่างหลั่งไหลเข้ามาถาโถมเข้ามาหาเขาทุกอย่างคนคนหนึ่งเวลาที่ดวงไม่เปิด เนี่ยนะครับมันมีสองปัจจัยอาจารย์จะเล่าให้ฟังแบบนี้อย่างที่หนึ่งคือ คนคนนั้นอาจจะเกิดมาแล้วดวงไม่ดีจริงๆนะครับดวงไม่ดีจริงๆแต่พื้นฐานแล้วอาจารย์อยากจะบอกนะคนส่วนมากบนโลกใบนี้ที่เกิดมาล้วนมีบุญเป็นของตัวเอง แต่ มักจะเป็นกรณีที่สองที่สาเหตุดวงไม่เปิดนั่นก็คืออะไรนั่นคือมีกรรมมีอะไรบางอย่างบดบังดวงอยู่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จทำให้ชีวิตแร้นแค้นยากจนหนักอยู่ตลอดเวลานั่นเองเพราะฉะนั้นส่วนมากอ่ะเวลาที่อาจารย์ทำพิธีให้อาจารย์ต้องดูฐานดวงแต่ละคนนะครับเมื่อดูเสร็จเรียบร้อยอาจารย์จะรู้เลยว่ามากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนดวงดีอยู่แล้วแต่มีอะไรบางอย่างติดขัดบางคนทำกรรมหนักมาบางคนเจ้ากรรมนายเวรแรงบางคนลืมทำอะไรบางอย่างบางคนไปขอพรแล้วไม่เคยขอขมาไม่ทำตามไปบนบานศาลกล่าวสิ่งต่างๆเหล่านี้หลังจากที่ปรับฐานดวงไปก็ดีขึ้นเหมือนกับคุณกรณ์และคุณน้องอีกคนหนึ่งที่อาจารย์เคยโพสต์คลิปให้เราทุกคนได้ดูคือคุณอูคุณอูได้เบอร์จักรพรรดิของอาจารย์และอาจารย์ปรับฐานดวงให้ช่วงเดือนมกราคมนะครับในช่วงนั้นเนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่าตอนที่อาจารย์ปรับฐานดวงให้ก่อนที่จะทำพิธีคุณอูไม่มีแม้กระทั่งแม้กระทั่งตังกินข้าวนะ ต้องไปนอนอยู่ที่วัดหนึ่งสัปดาห์แต่หลังจากปรับฐานดวงแล้วตอนนี้ออกรถเบนซ์นะครับ ได้เป็นเจ้าของโรงงานโดยที่ไม่ต้องลงเงินเลยทั้งหมดสามโรงงานทั้งในและก็ต่างประเทศ ขายสินค้ายอดขายพุ่งมากขึ้นแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าตอนนี้เขาฟื้นขึ้นมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนประมาณเกือบ สองร้อย คน ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนที่มาในงานนั้น คนส่วนมากทั้งหมดนั้นมีผลลัพธ์ทุกคนเลย นี่เรียกว่าคนดวงเปิด แต่ถ้าเราทุกคนติดตามอาจารย์ อาจารย์จะเน้นให้ทุกคนเนี่ยมีปัญญา มีความเพียร และลงมือทำอย่างเต็มที่ เมื่อดวงเปิดแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นมาเอง จะไหลหลั่งไหลเข้ามาหาเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่เฉยๆ โอกาสอาจจะหลั่งไหลเข้ามา แต่เข้ามาไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำอะไร ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนจึงมีผลลัพธ์กันทั้งหมดทุกคนเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ใส่ใจมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นจำคำอาจารย์ไว้ ไม่ว่าเราทุกคนเนี่ยจะทำพิธีกับอาจารย์หรือไม่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราทุกคนต้องจำไว้คือ หนึ่ง ลิขิตฟ้าต้องดูให้ดี และสิ่งนี้เราดูแลเองไม่ได้ ต้องให้ครูบาอาจารย์ทำ แต่สิ่งที่เราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราทุกคนต้องทำคือลิขิตคนนะครับ ลิขิตคนคือความเพียร คือความ คือปัญญา คือความอุตสาหะในการทำบางอย่างของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับ มีความมานะอดทนในการใช้ชีวิตอย่างดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือลิขิตดิน จัดแจงองค์ประกอบทุกอย่างในชีวิตให้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ท้ายสุดนี้ไม่ว่าเราทุกคนจะได้ร่วมพิธีปรับฐานดวงกับอาจารย์หรือไม่ หรือได้ทำพิธีบางอย่างกับอาจารย์หรือไม่ ขอให้เราทุกคนเป็นคนดวงดี และดวงเปิดขอให้ทรัพย์หลั่งไหลมาหาเราทุกคนในทุกวินาทีจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ